สวัสดีค่ะ พบกับ FC อีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันศุกร์นะแม่จ๋าวันศุกร์นะคะ วันศุกร์สำราญสบายดีทุกคนนะคะแม่จ๋าก่อนอื่นวรดาผ้าครามก็ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกคนนะคะที่ความเมตตาในความสนับสนุนซื้อเสื้อผ้าซื้อของกับวรดาเรื่อยมานะคะ ขอบพระคุณทุกคนนะคะ ในวันนี้วรดาก็จะรีบรีวิวนะคะ เพราะว่าอากาศไม่ค่อยดีนะคะ เมื่อกี้มีลมมาแรงมากนะคะ เพราะว่าวรดาขายของอยู่นะร้านในตลาดนะคะ แต่เป็นฝั่งถนนรู้สึกว่าลมมาก็จะอยู่ไม่ค่อยได้นะคะขอโชว์นิดนึงวรดาไปโกกสีผมมาสวยไหมคะ ทำใหม่เลยนะคะ สีผมใหม่ เปียผมด้วยนะคะ นี่ค่ะผมวรดายาวแล้วนะคะ โอเคนะคะแม่แม่ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมมา ติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วรดาอีกครั้งได้ผ่านพ้น กฎเกณฑ์ของช่องจะได้เปิดไลฟ์สดได้นะคะ วันนี้วรดาก็มีผ้าสวยๆนะคะ ผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าคลุมไหล่สายฝนนะคะ เอามาโชว์และรีวิวถูกๆ ผ้าคลุมไหล่พื้นใหญ่เลยนะคะ พื้นใหญ่มากเลยนะคะ ผ้าสายฝนนะคะขายในราคาพิเศษเทๆนะคะ ปกติผ้าตัวนี้ขายอยู่พื้นละ700 บาทนะคะ700 บาทนะคะ แต่วรดาขายถูกๆนะคะ เพียงผืนละ500 บาทนะคะ500 บาท หาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้แล้วนะคะ ราคานี้พื้นใหญ่นะคะ ใหญ่กว้างยาวเลยนะคะแม่แม่จ๋า ใหญ่นะคะ รับประกันเลยนะคะแม่จ๋าวรดาขายถึกๆที่อื่นขายผืนละ800 บาทนะคะ สินค้ารุ่นนี้ที่อื่นขาย800 บาท แต่วรดาขายเพียง500 บาทพออยู่ได้นะคะ พออยู่ได้หมุนไปหมุนมากับเศรษฐกิจทุกวันนี้นะคะ เราจะเอาแพงก็ไม่ได้นะคะ เอาที่พออยู่ได้นะคะวรดายกให้เลยนะคะ number 1นะคะ number 1เป็นลายสายฝนนะคะ ลายสายฝนคือ number 1นะคะ แคปหน้าจอได้นะคะ number 1นะคะ ลายสายฝนนะคะ number 1นะคะแม่ FC ทุกคนนะคะ number 1นะจ๊ะลายสายฝนนะคะ มีหลายผืนนะคะ ไม่ได้มีผืนเดียวนะคะ ลายสายฝนจะเป็น number 1นะคะแม่จ๋าสวยงามนะคะ ดูดีๆนะคะ สีเข้ม หอมหอมหอม หอมคามเป็นคามแท้เลยนะคะ ทั้งทางพุ่งทางยืนนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่เครือคามนะคะ ตัวนี้ที่อื่นขาย800จริงๆนะคะวรดาเพียง500 บาทสวยค่ะ ค่าส่งก็เหมือนเดิมนะคะ ค่าส่งก็เหมือนเดิมนะคะ ครั้งละ50 บาท รอบละ50 บาทนะคะลายสายฝนนะคะ มีหลายผืนนะคะ ลายสายฝนมีหลายผืนนะคะแม่แม่ FC นะคะ ต่อมาก็เป็น number 2นะคะ number 2คือตัวนี้นะคะ สีสวยงามนะคะ สีเทานะคะ สีเทาเป็นลายเม็ดเกล็ดปลานะคะ number 2นะคะ500 บาทเหมือนกันนะคะ500 บาทเหมือนกันนะคะ number 2นะคะ ลายเม็ดเกล็ดปลานะคะ FC นะคะ มีหลายผืนนะคะ number 2นะคะ number 2นะคะอาจจะเอากี่ผืนก็ได้นะคะ number 2นะคะแม่บอกเลยนะคะว่าจะเอา number ไหนนะคะ number 2นะคะแม่จ๋า number 2นะคะมีหลายผืนนะคะ number 2นะคะแม่จ๋าอันนี้เป็นสีเทานะคะผืนใหญ่เหมือนกันเนื้อแน่นมากเลยนะคะ เป็นครามทั้งทางพุ่งทางยืนนะคะตัวนี้นะคะครามทั้งทางพุ่งทางยืนเนื้อแน่นสวยงามนะคะแม่จ๋า ขายถูกๆนะคะขายพิเศษเลยนะคะขายลดหลั่นเลยนะคะไปตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะไปตัดชุดแสกก็ได้นะคะ สวยงามนะคะมีเยอะแยะนะคะบอกวรดาเลยนะคะว่า number 2ก็จะได้เป็นลายนี้นะคะแม่จ๋า number 2นะคะ number 2จะได้เป็นลายนี้นะคะโอเคผ่านไปนะคะ number 3ก็จะเป็นสีเข้มนะคะ ลายย้อมเปลือกไม้เปลือกประดู่ของแท้เลยนะคะ number 3นะคะตัวนี้นะคะอันนี้สีจะออกเข้มกว่านะคะ number 3มีหลายเบอร์นะคะมีหลายผืนนะคะไม่ได้มีผืนเดียวนะคะแม่ FC ทุกคนนะคะมีหลายผืนนะคะแต่สีเข้มรู้สึกจะมีแค่3ผืนนะคะไม่มีเยอะนะคะมี3ผืนแคปหน้าจอได้ใครเร็วใครได้นะคะสินค้ามาใหม่ๆมาแล้วหมดแล้วหมดเลยนะคะต้องมีอีกก็ต้องรอนะคะรอทอใหม่นะคะเพราะสินค้าวรดาไม่ได้ตกค้างนะคะเพราะสินค้าวรดาทอใหม่มาเรื่อยๆนะคะวรดาก็จะเป็นเหมือนกับน้ำซึมบ่อทรายค่ะมีสินค้ามาเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มาตุ้ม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 หนึ่งนะคะมาเรื่อยๆนะคะเราจะได้ของดีเหมือนกับโบราณบอกว่า อยากได้ผ้างามกระใจเย็นๆเพื่อสิตีเพื่อสิเทศได้เนาะ อยากได้ผ้างามกระใจเย็นๆเพิ่นบานนั่นแหละเนาะค่ะเนาะอันนี้ number 3นะคะ number 3นะคะแคปหน้าจอได้นะคะแคปหน้าจอได้นะคะ number 3นะคะสีเข้มสวยงามมีเยอะค่ะไม่ได้มีผืนเดียวนะคะโอเคนะคะ number 3นะจ๊ะ แล้วเราก็มี เปลือกประดู่เปลือกไม้นะคะตัวนี้นะคะสวยงามนะคะสีน้ำตาล500 บาทเหมือนกันนะคะ500 บาทเหมือนกันนะคะตอนนี้ยังขายเทๆสุดๆนะคะ500 บาทเท่านั้นนะคะ500 บาทนะคะ number 4นะคะอันนี้ number 4นะคะ number 4นะคะขายถูกๆนะคะ number 4นะคะ สวยงามนะคะถ้าใครอยากได้ หลายๆผืนก็สั่งล่วงหน้าได้นะคะแต่ตอนนี้วรดามีผืนเดียวนะคะ number 4นะคะ number 4อันนี้มีผืนเดียวนะคะในตอนนี้นะคะแต่ยังสั่งทออีกอยู่นะคะ มีเพิ่มเติมให้ได้นะคะ ถ้าท่านใดอยากได้หลายผืนก็สั่งไว้เลยนะคะวรดายินดีนะคะ number 4นะคะโอเคไหมคะ number 4สวยงามนะคะเป็นสีประดู่สีเปียกไม้เลยนะคะ number 4นะคะ number 4จ้า number 4นะคะ ผ้าคลุมไหล่ลายสายฝนและลายเปลือกประดู่นะคะ ผ้าสายฝนลาย เปลือกไม้และเปลือกประดู่นะคะโอเคนะคะแม่จ๋า number 4นะคะสวยงามนะคะแคปหน้าจอได้นะคะแคปหน้าจอได้นะคะ แต่ละคลิปแต่ละราคา จะไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าสินค้าของเราเป็นสินค้า handmade นะคะ เป็นสินค้า handmade คือมือทำนะคะบางครั้งบางช่วงบาง จังหวะคือชาวบ้านชาวนาเขาไปทำ อย่างอื่นเขาก็ทอแล้วเขาก็ปรับราคานะคะจะไม่เหมือนสินค้าของ สากลนะคะถ้าสากลเป็นเครื่องจักรนะคะสมมุติเสื้อผ้ายี่ห้อนี้เบอร์ M เบอร์ L ก็ราคาเดียวกันนะคะ จะเอากี่พื้นกี่พื้นก็ได้หมดนะคะแต่ของเราไม่ใช่นะคะพวกนี้ต้องมีของใหม่มาเรื่อยๆนะคะบางทีลายเดียวกันพอคนละครั้งก็ยังเพี้ยนออกมานะคะ บางคนอาจจะสงสัยอยู่นะคะเพราะว่าบางคนจะถามวรดาว่าอ้าวทำไมคลิปนี้เห็นราคาหนึ่งแล้วมาคลิปนี้เป็นอีกราคาหนึ่งคือในความเป็นจริงคือเป็นอย่างนี้นะคะของมาใหม่มาทุกครั้งจะเป็นราคามาตรฐานอย่างนี้นะคะแต่พอวรดาขายไปขายไปขายไปถึงช่วง เหลือไม่มากไม่น้อยวรดาอยากเอาสินค้าออกให้หมดวรดาก็เซลล์เท่าทุนก็เซลล์ออกไปนะคะอย่างเสื้อผ้าเหมือนกันนะคะบางครั้งวรดาก็ เหลือตัวสองตัวนะคะตัวสองตัวก็เอามาเซลล์ให้พ่อแม่พี่น้อง บางคนก็เคยถาม FC บางคนก็เคยถามวรดาอยู่นะคะอ้าวเห็นไลฟ์อยู่ในราคาอีกราคานี้ทำไมมาคลิปนี้เป็นราคานี้บางครั้งก็จะไม่เหมือนกันนะคะหน้าผ้าตัวเสื้อจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะผ้าแต่ละผืนแต่ละอย่างใช้ความกว้างไม่เหมือนกันใช้หน้าผ้าไม่เหมือนกันนะคะเราก็เลยขายราคา แตกต่างกันนิดนึงนะคะในแตกต่างก็คือไม่ใช่สูงนะคะเป็นราคามาตรฐานของเราที่เป็นราคาถูกลงคือเป็นราคาเราให้โปรโมชั่นนะคะที่เราจัดโปรโมชั่นให้พิเศษทุกคนนะคะในช่วงนี้วดาก็ยังมีของแถมให้อยู่นะคะแต่ก็จะดูก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างเพราะช่วงนี้ของแถมก็รู้สึกจะหมดนะคะแล้วก็ผ่านเดือนวันเกิดแล้วแต่วรดาก็ยินดีหาของมาไว้นะคะบางครั้งก็เรายังทำไม่ทันนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะคะที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้วรดาผ้าครามนะคะฝากเข้ามาดูเข้ามาชมมา ติดตามสินค้าวรดาเรื่อยๆนะคะขอบพระคุณแม่ๆทุกคนนะคะในคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณขอให้พ่อแม่ดูแลสุขภาพนะคะ ทางใต้ทางน้ำท่วมทางชัยภูมิทางไหนก็ขอให้รักษาสุขภาพทุกคนนะคะขอบพระคุณมากค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ